วัสดีครับพบกับป๋อดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะ มีสิ่งดีๆมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับสำหรับวันพฤหัสบดีนะ ที่หกเนาะ วันนี้ก็อีก เดือนกว่าๆนะครับ ก็จะเข้าสู่ช่วงปีใหม่ นะครับ ใครที่กำลังมองหากระบะปิกอัพนะ ไปไว้ใช้งานนะครับ ไว้บรรทุกของนะ เข้าสวนเข้าไร่นะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ เอาเป็นว่ากระบะพันแก่งเลยนะครับ บอกได้เลยว่ารถมือเดียวป้ายแดงนะ รถมือเดียวป้ายแดงคุณลูกค้ากับ Ford Ranger ตัว ที หก นะครับ มาพร้อมกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดสองหก สปีด นะครับ ไฟหน้านี่ได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ มาพร้อมไฟ daylight นี่ได้สวยเลยนะครับตัดด้วยไฟสปอตไลท์นะ ซ้ายขวานี่ใส่กิ้งเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยได้เป็นสีดำเงาเนี่ยฉ่ำๆเลยนะครับ มาพร้อมแม็กอลลอยเดิมเลยนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ ตัวครอบตัว สองจุดสองหก สปีดเนี่ยได้เป็นโครเมียมนะครับ สวยๆเลยนะครับ กระจกโครเมียม และที่สำคัญเนี่ยตัวนี้ผมจัดกล้องหน้ากล้องหลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมบันไดซ้ายขวานะ ครบนะครับ มือจับโครเมียมกันสาดติดให้แล้วนะครับบอกได้เลยว่าคันนี้ผมบอกได้เลยว่าสภาพสดๆเลยนะ ของผมเนี่ยมีการตรวจรถจากบริษัทชั้นนำเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ลูกค้าดูคัสซีตัวถังดิ นะ สวยกิ๊บเลยนะ สวยกิ๊บเลย นะครับ มาดูที่ด้านหลังกันต่อเลยนะครับคำว่านะครับ เอ็กซ์ แอล ที นะโลโก้ Ford คำว่า Ranger เนี่ยอยู่ครบเลยนะ มือจับหลังโครเมียมนะครับ เซ็นเซอร์หลังสี่จุดพร้อมกันชนหลังนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาดูที่ด้านท้ายกันเลยนะ ฝาท้ายเนี่ยผมบอกได้เลยว่าทั้งแม็กไลเนอร์เนี่ยไม่เคยบรรทุกเลย ไม่มีริ้วรอยขีดข่วนเลยนะครับ สภาพแบบเดิมๆเลย รถไม่มีการบรรทุกเลยนะครับ ขับใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ และเป็นผู้หญิงใช้งานด้วยนะสำหรับลำนี้ อ่านะครับ มาดูที่ฝั่งทางนี้ต่อเลย นะครับ ของผมเนี่ยบอกได้เลยว่าอย่างที่ลูกค้าจะจัดฟรีเอ่ออยากจะจัดไฟแนนซ์นะผมฟรีจัดให้ฟรีโอนให้นะฟรีค่าดำเนินการให้ฟรีดูแลหลังการขายให้กับคุณลูกค้าเลย แล้วบอกได้เลยว่าผ่อนไม่ถึง หกพัน นะส่งเดือน ห้าพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะได้ยันเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดส่งกันแบบยาวๆเลยนะครับรีบเข้ามานะมาลุ้นรับดอกเบี้ยพิเศษกันได้เลยนะสำหรับคันนี้นะอ่ะมาดูเลยนะครับให้ดูฝั่งนี้เลยนะฝั่งนี้ก็ได้มือจับโครเมียมตัวครอบ สองจุดสองหก สปีดโครเมียมกระจกโครเมียมกันสาดติดให้แล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายใน นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอสักครู่ นะเดี๋ยวรอสักครู่นะ อ่านะครับสำหรับตัวนี้นะผมบอกได้เลยว่าขับทางไกลขับเข้าสวนเข้าไร่นะ บรรทุกของเนี่ยผมบอกได้เลยว่าประสิทธิภาพเนี่ยดีมาก นะแผงประตูเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยแล้วก็ตัวผ้าเนี่ยไม่มีฉีกขาดตัวหนังเนี่ยรอยตะเข็บเนี่ยเป็นตะเข็บคู่เลยนะครับไม่มีฉีกขาดเลยนะครับแล้วก็บันไดเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะตัวครอบเนี่ยตัวบันไดเนี่ย ได้เป็นโครเมียมด้วยนะครับได้เป็นโครเมียมด้วยมาพร้อมเบาะผ้านะปีกซ้ายขวาเนี่ยไม่มีล้มเลยเบาะยังตึงๆอยู่เลยนะครับมาพร้อมหก speed นะเกียร์ธรรมดานะครับดูหัวเกียร์ยังสักๆอยู่เลย นะมาพร้อมตัว ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ สิบสอง โวลต์นะ Air Auto วิทยุบลูทูธเชื่อมต่อได้นะครับกล้องเนี่ยจัดกล้องให้หน้าหลังเลยนะจัดกล้องให้หน้าหลังเลยนี่ให้ดูสภาพสวยๆเลยลูกค้า นะครับแผงเพดานเนี่ยไม่มีรอยนิ้วมือเลยนะครับตัดมาที่ คอนโซลเลยนะคอนโซลก็ไม่มีริ้วรอยเลยนะสภาพแบบกริบจริงๆคันนี้นะครับ รถมือเดียวจริงๆ อ่ะมาดูที่ฝั่งทางนี้กันต่อ นะแผงประตูฝั่งทางนี้นะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับนะสภาพสวยๆเลยช่องฟงช่องไฟเนี่ยให้ดูเลยรอยแต้มสีจากโรงงานนี่ยังอยู่ครบเลย นะครับมาดูที่เบาะด้านหลังนะนี่ให้ดูนะครับคือสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนี่คือนั่งสบาย นะไม่หัวนี่ไม่ชนเพดานนะครับหัวเนี่ยไม่ชนเพดานเลยนะสำหรับลำนี้นะอ่านะครับมานะครับใครที่กำลังมองหากระบะอยู่นะตอนนี้นะผมบอกได้เลยว่ารีบเข้ามาเลยแล้วบอกได้เลยว่าราคาไม่ถึง สามแสน แน่นอน นะราคาไม่ถึง สามแสน แน่นอนนะลูกค้านะสำหรับลำนี้นะเดี๋ยวผมไปบอกท้ายรายการว่านะครับราคาอยู่ประมาณที่เท่าไหร่นะอ่ะมานะครับมาดูที่ฝั่งทางนี้เลย นะแผงประตูฝั่งทางนี้ก็ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับตัวหนังต่างๆผ้าต่างๆไม่มีฉีกขาดเลยแล้วก็ตัวนี้เป็น central lock นะในตัวนะครับปรับเลนไฟฟ้าพับไฟฟ้า แล้วก็ปรับไฟ auto พร้อมไฟสปอต สปอตไลท์นะตัวนี้จะเป็นแจ้งเตือนนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ฟังก์ชันของเขาเนี่ยเยอะจริงๆนะคันนี้ไมล์แสนกว่าโลแล้วก็ multifunction นะให้ดูเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว speed นะตัวควบคุมความเร็วนะครับหลายๆอย่างเลยนะอยู่ในนี้หมดเลยนะเบาะฝั่งคนขับก็ปีกซ้ายขวาเนี่ยไม่มีล้มเลยนะสภาพแบบสวยเลยนะเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ให้ดู นะครับใครที่อยากเข้ามาดูรถนะมาได้เลยนะที่บนถนนรามคำแหงนะปากซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะติดกับปั๊มพีทีและปั๊มบางจากนะผมอยากให้สิ่งดีๆกับคุณลูกค้าดู แผ่นเพจอยู่ครบเลยนะตัวสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูที่ห้องเครื่องกันต่อ นะเดี๋ยวไปดูที่ห้องเครื่อง สองจุดสอง กันนะครับมากันเลย นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่า นะครับ ตัวนี้ได้เป็นห้องเครื่อง สองจุดสองหก สปีดดีเซลนะ ผมบอกได้เลยว่าประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ สุดยอดเลยนะสำหรับลำนี้นะ อ่านะครับ ผมบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นรถกระบะหรือรถเก๋งนะ พี่อย่าไปเร่งเหยียบอย่าไปเหยียบอย่างเดียวนะ ให้มันอยู่ประมาณ สองพัน รอบถึง สองพันห้าร้อย รอบนะ ให้มันอยู่ในแบบว่าระยะการประหยัดนะ แล้วก็นี่ให้ดูนะแห้งๆเลยนะครับ คันนี้ได้เปลี่ยนของลงของเหลวไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว เอาเป็นว่า ขับ มาออกรถเติมน้ำมันอย่างเดียวนะอ่าเอาอย่างนี้ดีกว่า มาออกรถเติมน้ำมันอย่างเดียวนะนะครับ ดูท่อยงท่อยางนะ นี่ให้ดูเลยนะ นะครับ แล้วก็แผงกันความลงความร้อนนะ อ่า เม็ดองเม็ดอังนะ อยู่ครบเลยนะสำหรับลำนี้นะ นะครับ เอาไปที่นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะลูกค้านะสำหรับลำนี้นะ ผมบอกได้เลยว่าต้องรีบติดต่อเลยนะครับ และผ่อนเดือนละ ห้าพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะ เจ็ดปี แปดสิบสี่ งวดนะ ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์กันไปเลย สนใจ inbox เข้ามา แอท ดี พี อาร์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า หรือ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า ลุงสุพรรณ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด นะครับ ป้าอมรรัตน์สองเบอร์นี้ติดต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ไปเจอกันใหม่ในรอบหน้านะครับ สวัสดีครับ